แล้วทีนี้เอาไปถึงไหนล่ะ แล้วทีนี้ ลุงอ่ะ นะ ก็บอก น้าเรียกเขาน้าเนาะเขาเป็นน้องเขยแม่ เขาก็ทำตาประหลกประหลักประหลกประหลักนะลูกชายเขาบอกเขาสวดบทนี้เราก็บอก เดี๋ยวตั้งใจฟังนะเขาไม่อยู่สุขเลยนะที่เขาทำตาประหลกประหลักมือเขาดิ้นอย่างเงี้ยปึ๊กปักปึ๊กปักมือถีบซ้ายถีบขวาดิ้นซ้ายดิ้นขวาถีบซ้ายถีบขวาขาก็ถีบไปถีบมา พยาบาลก็ยืนอยู่ข้างๆผมก็เอาเลยมองหน้ากับแม่แม่ก็บอกอ่ะยักหน้าผมก็ อิทะภิกขเวอริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมนสิกโรติ นะผมตอนนั้นผมสวดปฏิจจสมุปบาท อันแรกไม่ใช่ปฏิจจสมุปบาทโท ปฏิจจสมุปปนโท เดี๋ยวนี้เขาสวดปนโทแล้วก็คือไม่มีคำแบบคำแปลเลยคือ เอาไปตามนั้นเลยนะ ผมสวดปุ๊บ เพื่อนเชื่อไหม พอมันจบนะพอจบบทเรียกแรกนะพอสวดไปปกติก็ดิ้นนะดิ้นบุกบักบุกบักบุกบักผมก็อัดผมก็สวดไปสวดไปสวดไปปุ๊บ เพื่อนเชื่อไหม เฮ้ยมันเงียบเว้ยมันเงียบมือไม้มันเริ่มผ่อนนะมันเริ่มผ่อนจากดวงตานะมันหลกหลักหลกหลักหลกหลักมันเริ่มตามันเริ่มหลับลง ตามันเริ่มหลับลงนะ พอผมสวดจบกับแม่ปุ๊บเฮ้ยมันเงียบปิ๊งเลยเว้ยเฮ้ยเราก็สะกิดแม่ก็อยู่คนละฝั่งเตียงเนาะคนป่วยเนาะก็สะกิดแม่บอกยักหน้าบอกแม่ปะคงหลับในใจเราคิดนะคงหลับพอเราสะกิดปุ๊บ พอลุงทำท่าจะขยับออก นะเชื่อไหมแม่งลืมตา แม่งลืมตาแล้วมันบอกไง ขออีกรอบหนึ่ง คือแม่งงงอ่ะ งงเลยอ่ะคือปกติแล้วแม่งพูดไม่รู้เรื่องแม่งยังก็คนผีเข้าอ่ะ แม่งดิ้นมือไม้แม่งดิ้นแม่งสะบัดหาเหวอะไรไม่รู้นะยังก็ผีเข้าเนี่ยเอ้ยพอสวดจบเฮ้ยมันเงียบเว้ยมันเงียบเป๊ะเลยอ่ะ นะพอเราทำท่าจะเดินออกเฮ้ยมันลืมตาแล้วมันบอกไงขออีกหนึ่งรอบ เราก็เลยดึงผ้าออกจากปากเราถามว่า เป็นยังไง เป็นไงนะ เขาก็พูดเขาบอกว่า มันฟังแล้วมันรู้สึกสบายใจแปลกจัง เป็นมนต์ของใคร บอกเป็นมนต์ของพระพุทธเจ้า เวลาพระพุทธเจ้าท่านอยู่โคนต้นไม้อะ ท่านสวดบทนี้นะแล้วแกก็ถามว่าแล้วอิติปิโสล่ะที่แกสวดไม่ใช่ของพระพุทธเจ้าเหรอ บอกไม่ใช่นะสมัยก่อนนะผมไม่ใช่แค่อิติปิโสนะผมน่ะสวดถึงขนาดชินบัญชรเลยเอาตบมือให้ลุงแม็กหน่อย ลุงแม็กสวดชินบัญชรสวดอิติปิโสสวดพาหุงคือสวดแม่งล่อเป็นชั่วโมงอ่ะ สวดแม่งอยู่งั้นเนี่ย นะ สุดท้ายแล้ว ทิ้งหมดเลยไม่เอาแล้วเอาแค่ปฏิจจสมุปบาทอย่างเดียวสาธุ เพราะวันนี้เรารู้แล้วนะ อะไรนะ ชินบัญชรคาถาชินบัญชรนะเพื่อนเชื่อไหมผมนะขนาดผมนะผมคนชอบพระเครื่อง นะผมไปไหว้นะผมชอบพระสมเด็จผมไปนะผมก็ไปไหว้ท่านที่วัดระฆังเลยนะสมเด็จเจ้าพระคุณโตนะเพื่อนนะ ผมไปเลยผมไปกราบท่านแล้วผมตอนนั้นผมสามารถสวดไอ้ชินบัญชรผมสวดจบหมด ผมสวดอิติปิโสนี่เดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าสบายแฮ ผมนะ ก็ไม่รู้ว่าปาฏิหาริย์หรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมไม่ได้คิดอะไรเพราะก่อนนี้ผมคิดว่าปาฏิหาริย์แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้คิดผมเฉยๆเพราะผมมุ่งมาหาพระศาสดาแล้วผมก็ละสิ่งปาฏิหาริย์หมด อ้าวผมจะเล่าให้เพื่อนฟังนะผมไปที่วัดนะวัดระฆัง นะ ผมไปสวด ไอเนี่ยไอชินบัญชรน่ะในโบสถ์ผมสวดนะพยาชยากตาเชตวามาลังอะไรผมสวดนะผมสวดปื๊ดจบเลยสบายเลย ผมออกจากโบสถ์ผมก็มาสวดตรงรูปปั้นท่าน เชื่อไหมสวดยังไงก็สวดไม่ได้สวดยังไงก็ได้ไม่ได้คือเอ้ยงงว่ะเฮ้ยทำไมเราสวดไม่ได้วะ ปกติเราสวดจบปกติเราสวดจบอ้าวนี้เราสวดขึ้นปุ๊บลืมสวดขึ้นปุ๊บลืม สองหนครั้งที่สามผมเอาอีกผมสวดขึ้นปุ๊บเอาลืมอีกแล้วผมทำยังไงไหมเพื่อน ผมก็ดูคาถาตรงฝาผนังอ่ะ ที่วิหารที่มีรูปหล่อท่านนะ แหมมันมีคาถาของชินบัญชรนะโอ้ยเต็มฝาผนังอะตัวเบลอเลยเอามาแต่เนี้ยกูลองดูซิว่าดูกูจะสวดได้ไหมกูก็สวด ผลปรากฏแล้วสวดไปสวดมาเชื่อไหม เราข้ามไปคำหนึ่ง เหมือนกับสมเด็จโตเนี่ยท่านอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วท่านเหมือนเตือนเราบอกมึงสวดผิดโธ่ถังเอ้ยลุงแม็กสวดผิด ลุงแม็กก็เลยรู้ว่าโอ้เราสวดผิดนะแต่ลุงแม็กนะหลังจากมาพบธรรมะพระศาสดาลุงแม็กก็เริ่มถอยสิ่งเหล่านั้นออกมานะถอยค่อยๆถอยออกมาถอยออกมานะจนลุงแม็กเนี่ยตอนนี้ลุงแม็กมาหยั่งลงมั่นเป๊ะปงเลยนะแล้วลุงแม็กก็ อย่างลุงมั่งของลุงเนี่ยลุงก็ไม่ใช่ว่าลุงจะไปลบหลู่ใครลบหลู่ครูบาอาจารย์แล้วแต่เขานะบางคนก็ถามเขาชอบแบบนี้เอาตามเขาเพราะเราอ่ะจะไม่ไปขัดใคร นะ เราไปขัดปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเราเนี่ยนะเหมือนกับเราไม่เป็นมิตรต่อเขา นะ เราไม่ต้องขัดเขาหรอกแล้วแต่เราเพียงแต่บอกเขาแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกเลยว่า ถ้าคนเนี่ย เขาไม่มีใจที่จะรับธรรมะแล้วเราไม่ต้องไปแสดงเราอย่าไปเถียงอย่าไปคัดค้านกับเขาเขาไม่เชื่อคือไม่เชื่อนะเขาไม่สนใจก็คือไม่สนใจเราคงยังต้องนิ่งและมั่นคงอยู่นะ เพื่อนถามหน่อยสิอย่างลุงนะเวลาในอายุอะไรนะล่อไปจะ70แล้วนะ เอาล่อไปนะอายุเท่าไหร่ละแก่งักกันเพื่อนลองคิดดู นะ กี่วันนะ อีกนานไหม นะ ที่ลุงจะอยู่ได้มันก็คงไม่นานหรอกนานแล้วเพื่อนก็เหมือนกันบางคนก็มีอายุใกล้เคียงกับลุงอ่ะเพื่อนมาเพื่อนว่าอีกนานไหมฮะ อีกนานไหม ไม่นาน แล้วเพื่อนจะมาล้อเล่นทำไมอ่ะเพื่อนจะมานั่งเล่นทำไม เอาจริงเลย เอาให้ได้ นะ ก็เพื่อนขณะที่เพื่อนหลงลืมน่ะนะหลงลืมทำการตุยน่ะนะ เพื่อนยังได้ไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งอันนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ นะ ไม่ใช่คำแต่งใหม่ พระองค์นะระบือสีหนาทเลยว่าพระองค์น่ะเป็นเพียงผู้เดียวเลย ผู้เดียวเท่านั้นน่ะ ที่ทำคำพูดสอดรับไม่ขัดแย้งนะกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่พลาดสักคำเดียว พระองค์ธรรมะของพระองค์คือของแท้ถ้าเปรียบเป็นทองก็ทองแท้ก็คือทองแท้แท้เพื่อนก็ลองนึกเอาเพื่อนจะเอาทองแท้หรือทองเก๊ ผมตามเพื่อนเลยเพื่อนจะเอายังไงแล้วแต่เพื่อนเลยนะลุงตามสบายตามสบายเพื่อน ถ้าลุงนะวันนี้ลุงไม่ได้อะไรหรอกนะแล้วลุงก็ไม่ได้ ไอ้โน่นไอ้นี่เพียงแต่ลุง อยากจะมาพูดซ้ำที่พระท่านบอกลุงลุงเห็นยังไงลุงเจออะไรลุงก็มาบอก นะลุงอะประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วเชื่อไหม ลุงนะสอบ ไอ้ น้านะที่ลุงไปสวดให้จบที่สองเชื่อไหม จบที่สองนะ จบที่สองนะพอเขาได้ฟังนะเชื่อไหม คือแก้มือแก้ผ้าที่มัดมือมัดเท้าเขาออกได้เลยเขาไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะเขาไม่ดิ้นไม่อะไรเลยแล้วลุงก็ลาเขากลับ เชื่อไหมพอลากลับประมาณสัก11 โมงประมาณบ่ายบ่ายไหนเขาก็ตุย เขาตุยเนี่ยเท่ากับลุงอ่ะได้ลองเป็นศพที่สองศพแรกคือพี่สาวนะลองของ น้าเนี่ยเขาเป็นศพที่สอง นะเขาก็มาไว้ที่วัดนี่แหละที่ในเมืองไอชลบุรีเลยในวัดนี่แหละลุงก็ไปกับแม่นะลุงไปกับแม่แม่ลุงนะเขาไม่เคยที่จะเข้าไปใกล้ศพใกล้อะไรหรอกแต่ศพเนี่ยแม่อยากลองเพราะว่าตอนพี่สาวนะเป็นลูกสาวเขาไม่กล้าลองเว้ย เขามองเห็นหน้าลูกสาวแล้วก็ทำให้ใจไม่ได้เขาเสียใจแต่อันเนี้ยเป็นน้องเขยเขาเฮ้ยเขาอยากลองเชื่อไหม ลุงก็พาแม่ไปจับเนื้อจับตัว ปรากฏว่านิ่มปอกแปกปอกแปกเลย มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นะ ไม่มีใครหรอก นะ ไม่มีใครเชื่อหรอกใครจะไปเชื่อเพื่อนถ้าเพื่อนไม่ได้ลองเพื่อนก็ไม่เชื่อนะ แล้วสิ่งที่ลุงพูด มันไม่ใช่นิทาน สิ่งที่ลุงพูดนะ คือความสัตย์จริงทั้งนั้นนะเอาไปลองเลยแล้วก็โรงพยาบาลอะไรนะ มหิดลหรืออะไรอ่ะนะโรงพยาบาลอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เอ๊ะโรงพยาบาลอะไรนะ ทุกวันเนี่ยเขามีโครงการนี้นะ สำหรับผู้ป่วย ICU นะเขาเลือกเลยว่าผู้ป่วยเนี่ยจะฟังพุทธวจนะหรือไม่ฟังเขาทดลองเพื่อนเวลาเนี่ยเขาทดลองแต่ของดีๆเนี่ยแม่งไม่มาพูดหรอกแม่งเงียบกริบเลยมีแต่ชวน อะไรวะทำบุญนู่นทำบุญนี่แม่งมีแต่หลอกเอาแต่เงินเนี่ย เขาลอง ที่โรงพยาบาลนะเพื่อนเขาลองยังไงไหมเพื่อนเขาลองยังไงไหมเพื่อนรู้ไหม เขาลองให้ฟังศพนี้ซีกนี้ ICU นี้ฟังพุทธวจนะ ซีกนี้ไม่ฟังปรากฏนะ ศพไหนก็แล้วแต่ที่ฟังพุทธวจนะไม่ต้องฉีดยาเลยเพื่อนผิวพรรณผุดผ่องสวยงามนะเพราะฉะนั้นนะพวกหมอ พวกพยาบาล พวกนายทหารพวกนายตำรวจพวกข้าราชการน่ะส่วนใหญ่แล้วนิมนต์พระอาจารย์ไปทั้งนั้นเลย นะเขาศรัทธาท่าน นะคนที่ศรัทธาท่านน่ะเยอะนะแต่เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้ออกตัว แล้วลองคิดที่เนี่ยไอ้พวกปากหมาปัญญาควายพวกนั้นน่ะนะแล้วมาทำกับท่านอย่างเงี้ย ถามจริงอะเขาไม่เกลียดปากมันเลอะ ทำกับท่านอย่างเงี้ยแหกปากด่าท่านลบหลู่ดูหมิ่นนะทำเป็นตัวเองนะแม่งโคตรเก่งแล้วในโลกนี้ไม่มีใครเก่งเท่ากูหรอกนะคุยหูยห้าวเป้งเลยแล้วตัวเองก็มีหน้าที่การงานตำแหน่งใหญ่โตหมด นะแล้วตัวเองเอาหน้าไว้ไหนเนี่ย ฮะเอาหน้าไว้ที่ไหนกัน แล้วจะทำยังไงอย่างนี้ นะ และพวกเนี้ยนะเพื่อนเชื่อไหมไอ้แสบที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่โยมด้วยนะเป็นอะไรไม่พระ นั่นแหละแสบที่สุดเลยจะบอกให้ พระ ไม่รู้ เหนือรู้ใต้ตัวเองนะโอ้โหแล้วเที่ยวมาว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์หาว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พุทธวจนะนะเป็นอะไรวะไอ้พวกแก๊ง อะไรแก๊งอะไรแก๊งเหลืองห่มเหลืองโถถุย แก๊งห่มเหลือง แก๊งห่มเหลืองบ้าอะไร ไม่มีหรอกแก๊งห่มเหลือง ไม่มีเขาเนี่ยคือของแท้พวกท่านนั่นแหละแก๊งห่มเหลือง แล้วมันเข้าใจสรรหานะเข้าใจสรรหาโว้ยปั้นคำพูดมาแก๊งห่มเหลืองมั่งละนาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรมั่งละ แก๊งห่มเหลืองห่มสีโอ้โห อยู่น้ำ ขอบใจเพื่อน น้ำมากินมาแวะบ้านเพื่อนหน่อยปวดไลไม่ทัน เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ต้องรีบกลับบ้านแล้วดึกนะฝนฟ้าก็จะตกด้วย คนที่ได้พบก็ถือว่ามีบุญคนที่ไม่ได้พบไม่มีบุญหรอกนะผมอะไปจนสุดกูผมนะไปถ้าไม่รู้ยังไงงั้นผมจะไปศรัทธาท่านได้ยังไงนะ ผมไปมาจนถึงไหนหมดแล้ว นะ พระเสียหาย เราก็ต้องมาช่วยพระสิหน่อยมึงไปห่วงกลัวทนายมึงจะเสียขากทุย โธ่อย่าให้เหลาเลยนะ เนี่ยออกมาเห่าไม่ได้มองฟ้ามองดินละเขาไปถึงไหนกันแล้วก็ไม่รู้มึงยังมาเห่าอีกนะกูก็พูดของกูไปละกูเป็นหนังสือเลยฮะกูก็บอกแล้วไงว่ากูป.4 ป.4 น่ะลุงน่ะกูเคยคุยแล้วโอ้ยแม่งกูเรียนจบด็อกเตอร์กฎหมายกูเปียกกูพูดไหม เนี่ยเพื่อนๆน่ะ นะบางทีไอ้อะไรวะ พระศาสดามาตรัสรู้นามีอายุยืนอีกทีหนึ่งถึง 80,000 ปีกูบอก 50,000 ปีนะเพื่อนเพื่อน FC เขาบอกลุง 80,000 กูก็ยอมแก้ข้อกล่าวหานะ เสาหินอะไรวะไอ้16 โยชน์นะกูก็บอกเขา14 กิโลเขาก็คอมเมนต์มาบอกลุง16 กิโลอ่ะกูก็ขอโทษกูพูดผิดนะไอ้คำว่ากลับกูพิมพ์ไม่เป็นกูเขียนไม่เป็นกูเขียนกลับความหมายของกู ก็กูบ้านนอก นะแต่กูจริงใจไงกูไม่เคยไปใส่ร้ายใครไง กูบ้านนอกแต่กูจริงใจนะกูรักใครรักจริงนะกูคบใครคบจริงนะพระอาจารย์กูเดือดร้อนท่านเดือดร้อนกูก็เต็มร้อยกับท่านอ่ะแล้วมึงไปเสือกอะไรก็กูเนี่ยมึงเข้ามาเสือกอะไร ไม่มีอะไรทำไงฮะไอ้อย่างนี้มันต้องรอสากกระเบือยัด เอาไปปากของพอ เดี๋ยว น้องๆบอกโอ้โหลุงแม็กเอาอีกแล้วแน่นอนนะถ้ามันขึ้นแล้วมันต้องหน่อยนะเพื่อนนะ ต้องขึ้นไอ้พวกนี้ไม่ขึ้นก็มันไม่ได้หรอกโอ้ยไปทำเป็นคนเรียบร้อยก็มานำแม่งด่าเราก็จ่าย ก็ดูไอ้ความคิดของมันน่ะมุถามมันนะโอ้โหมันปกป้องกูดีไม่ดีนะมึงอะเมียทนายบอกวะ มึงน่ะไป บอกพวกมึงมั่งว่าเฮ้ยมึงอย่าไปเสือกกับพระเขามากก็เลยนะตอนมึงนรกรออยู่นะมึงรู้กันมั้งหรือเปล่าเอาเถอะลุงไม่ทันตุยหรอกเพื่อนลุงไม่ทันตุยหรอกเดี๋ยวมึงได้เห็นนะมึงได้เห็นความเจริญก้าวหน้าของพวกมึงอะดูที่มันจะเป็นยังไงตบมือให้มัน ห้องเนี้ยเขาพุทธวจนะกันนะมึงน่ะไอ้พวกเปรตนรกมึงไม่ต้องเข้ามาหรอกนะคุณนางออยเอ้ยนะ มึงจะไปไหนมึงก็ไปเถอะยิ่งไปไกลๆตีนยิ่งดี บอกตรงนะด่าไม่กลัวช่องปลิวหรอกเพราะกูมีช่องสำรอง ไหนเพื่อนลองบอกที่ช่องสำรองลุงแม็กช่องอะไรเพื่อนรู้ไหมถ้าใครรู้กดหนึ่งมา โธ่ ไม่รู้อะไรเพมากูก็มองไอเราก็หวังดีนะเห็นว่าเป็นโลโก้ผู้หญิงไม่รู้เจหรือไม่เจกูมองแล้วแม่งก็ไอ้ fake news ทั้งนั้นแหละแม่งก็ไอ้ของปลอมทั้งนั้นแหละไอ้ตัวตนไม่มีและไอ้พวกนี้นะแม่งก็ไม่ใช่คนหรอกแม่งก็เผลอๆเป็นพระ คนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มีใช่ นะ ตัวเขาพวกเขาอ่ะเพื่อนดูซิว่าเขาโกหกกันกี่ครั้ง นะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวอะไรมึงดูบิ๊กเต่าเขาพูดครั้งสุดท้ายเขาพูดไงมึงจะโง่กันไปถึงไหนเขาพูดว่าไงอ่ะมึงรู้ไหมตบมือไอ้พวกโง่หน่อย คุณฟังดีๆฟังแล้วใช้สติปัญญาบิ๊กเต่าเขาบอกว่าไงบิ๊กเต่าเขาบอกเดี๋ยวก็ให้พระไอ้วัดท่านอธิบายก็บิ๊กเต่าเขารู้แล้วเขาลงแล้วนะเขาลงแล้วพวกมึงยังมานั่งโง่อยู่เลยถุย นี่ไอ้สาวน้อยบอกคนตื่นสายไม่ใช่เจ้าพนักงานของรัฐแล้วไงคะเอาก็157ก็นั่นไงใช่หรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ว่ากูอยากพูด157อ่ะแล้วมีอะไรไหม กูผิดก็เรื่องกูแค่คนธรรมดวย จินตนาบอกสวัสดีครับลุงแม็กสวัสดีครับ เจออนถามว่าพุทธวจนะมีการกินเจไหมคะตอบนิดนึงนะ การกินเจน่ะนะ หลักความแห่งความเป็นจริงเนี่ยพระศาสดาไม่ได้บอกไว้เพราะว่าเคยมีพระเทวทัตนะพระเทวทัตที่โดนธรณีสูบที่เป็นคู่ปรปักษ์กับพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยแนะนำพระพุทธเจ้าว่าให้พระเนี่ยนะกินเจ แล้วก็ห้ามอยู่กุฏิให้อยู่โคนไม้หรืออยู่แบบเรือนร้างให้แบบนั้นเลยพระศาสดาไม่ยอม นะพระพุทธเจ้าก็ ให้ภิกษุนะทั้งหลายนะคือ อาฉันปกติเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าเกิดว่าให้ภิกษุนะฉันเฉพาะเจเนี่ยนะภิกษุจะอยู่ยังไงภิกษุจะอยู่ยากเพราะว่า ประชาชนชาวบ้านชาวเรือนเนี่ยนะ เขา กินอาหารธรรมดามีทั้งเนื้อทั้งปลาทั้งไข่ทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วเขาใส่บาตรมานะแล้วไปเลือกแต่เจไม่ได้นะเพราะฉะนั้นต้องไม่เลือกแล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่า เราเนี่ยบางคนบอกเอ้ยเรากินเนื้อเป็ดเนื้อหมูบาปไหมพระบาปไหมไม่เพราะพระพุทธเจ้าบอกว่าไง เราไม่รู้ ไม่เห็นไม่ได้ยินนะว่าเขาเนี่ยฆ่าไก่ฆ่าเป็ดนะมาเพื่อใครไม่มีบาปเพื่อนนะเพราะฉะนั้นการกินเจดีไหมดีอย่างน้อยก็เป็นการลดเนื้อสัตว์เพื่อสุขภาพนะแต่อีกมุมหนึ่งมันก็แป้งเยอะก็อาจจะทำให้เราเพิ่มความอ้วนได้ดีไม่เป็นไรแต่ถามว่าได้บุญไหมอ่ะก็คุณลดเนื้อสัตว์มันก็ได้แหละนะมันได้อยู่แล้วไม่เป็นไร